สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันปัน Channel นะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากสมาชิกทุกท่านนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ให้แอดด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆนะครับ ครับผมก่อนที่จะไปชม รับชมคลิปนะครับ แอดก็มีคำเตือนนะครับคลิปนี้ เป็นเพียงแนวทางนะครับในการนำ สถิติ ย้อนหลังนะครับนำมาคำนวณเพื่อหาความน่าจะเป็นเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับผม <laughs> ครับผมวันนี้ก็มีสูตร มาฝากอีกเช่นเคยครับผมเป็นสูตร10หน่วยบนนะครับ สถิติของปีนี้ก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับยังไม่หลุดนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปสำรวจสูตรพร้อมกันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับผม แล้วแอดก็จะพา คำนวณไปพร้อมกันนะครับว่าสูตรมันใช้ข้อมูลส่วนไหนมาคำนวณบ้างนะครับผม ครับผมไปเริ่มจากงวดแรกนะครับของ ปี67นี้นะครับก็คืองวดวันที่17งวดวันที่17มกราเนาะ วันที่17มกราผลการคำนวณนะครับ เดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับให้มันใหญ่ เต็มจอหน่อย ผลการคำนวณนะครับ <coughs> สูตรคำนวณสูตรที่1เป็นสูตรหลัก10นะครับ สูตรหลัก10แล้วก็สูตรหลักหน่วยนะครับ หลัก10ผลการคำนวณออกมานะครับ ได้4ได้4บวก3ก็ได้เท่ากับ7นะครับ ได้7กับ4นะครับในหลัก10หลักหน่วยนะครับผลคำนวณออกมาได้8กับ9นะครับ ก็นำมาจับคู่กัน78 79 48 49นะครับ ผลออกในงวดนั้น คือ979นะครับ2ตัวก็79นะครับ2ตัว79ก็เข้าไปที่ คู่79นะครับนี่ หลัก10เข้าที่เลข7นะครับหลักหน่วยเข้าที่เลข9นะครับนี่ ก็เข้าตรงหลักนะครับ ถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดต่อมานะครับผลคำนวณหลัก10ได้6กับ3หลักหน่วยได้2กับ3นะครับ ก็จับคู่ได้6 2 6 3 3 2 3 3นะครับผลออกงวดนั้นคือ0 6 3 2ตัวก็จะได้6 3นะครับก็เข้าไปที่คู่6 3ตรงๆนะครับ หลัก10เข้าที่เลข6หลักหน่วยเข้าที่เลข3นะครับ งวดต่อมาครับ <coughs> ผลคำนวณหลัก10ได้9กับ6นะครับ หลักหน่วยได้4กับ5นะครับก็จับคู่94 95 64 65นะครับผลออกงวดนั้นคือ395นะครับ2ตัวก็เป็น95นะครับก็เข้าไปที่คู่95ตรงๆอีกนะครับสำหรับงวดนี้ เป็นงวดที่3แล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับสำรวจเฉพาะ ปีนี้เนาะ หลัก10เข้าที่เลข9นะครับ หลักหน่วยเข้าที่เลข5 งวดที่3งวดที่4ผลการคำนวณหลัก10ได้0กับ7นะครับหลักหน่วยได้2กับ3นะครับ ก็จับคู่02 03 72 73ผลออกงวดนั้นคือ603 10หน่วยก็03นะครับนี่10หน่วย03ก็เข้าไปที่03ตรงๆอีกนะครับ หลัก10เข้าที่เลข0หลักหน่วยเข้าที่เลข3นะครับก็ตรงหลักนะครับ ต่อมางวดต่อมานะครับ <coughs> ผลการคำนวณหลัก10ได้5กับ2ได้หลักหน่วยได้6กับ7ก็จับคู่เป็น5 6 5 7 6 2 6 2 7นะครับผลออก ในงวดนั้นก็6 2 6นะครับ2ตัวท้ายคือ26ก็เข้าไปคู่26ตรงๆนะครับ เอาคู่26นะครับ หลัก10เข้าที่เลข2นะครับหลักหน่วยเข้าที่เลข6งวดที่แล้วครับทีนี้งวดที่แล้วผลการคำนวณหลัก10ได้1กับ8หลักหน่วยได้0กับ1นะครับ ก็นำมาจับคู่ได้10 11 80 81นะครับผลออกคือ481ก็เข้าไปที่คู่81นะครับนี่ ในงวดที่ผ่านมา เข้าไปคู่81ในงวดที่ผ่านมานะครับ หลัก10เข้าที่เลข8หลักหน่วยเข้าที่เลข1นะครับ81มาดูงวดนี้ครับทีนี้ งวดนี้จะได้สูตร จะคำนวณออกมาได้ตัวไหนนะครับไปคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ สูตรนะครับ อันนี้คือสูตรคำนวณนะครับสูตรที่1ด้านบนนะครับนี่สูตรที่1ด้านบนสูตรที่2ด้านล่างก็คือหลักหน่วย ด้านบนจะเป็นสูตรหลัก10นะครับด้านล่างจะเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ สูตรก็จะมีหลัก10นะครับก็จะมีหลักหมื่น1ครั้งหลัก10บน1ครั้งแล้วก็หลัก10ล่าง1ครั้งนะครับ ก็ คำนวณไปพร้อมกันนะครับมันจะมีเลขคงที่คือเลข3ด้วยนะครับ สำหรับสูตรหลักสิบนะครับ หลักหมื่นคือ0 0บวกหลักสิบ8นะครับ0บวก8ได้8นะครับ8บวก9 8บวก9ได้17ก็เอาเฉพาะตัวท้ายคือเลข7นะครับมาใส่ตรงนี้นะครับก่อน7บวก3ก็ได้10ก็เอาเฉพาะตัวท้ายคือเลข0นะครับ ขยายสูตรด้วยการบวกเพิ่ม7แต้มนะครับ บวกเพิ่ม7แต้มก็จะเป็น0บวก7ก็ได้7นะครับสำหรับสูตรหลัก10นะครับ เดี๋ยวค่อยนำไปใส่ข้างบนนะครับ ส่วนสูตรหลักหน่วยนะครับสูตรหลักหน่วยก็จะมีหลักพัน หลักพันหลักร้อย คูณ2นะครับแล้วก็หลักสิบล่างคูณ2นะครับ ตัวนี้ มาทำตัวที่คูณก่อนนะครับ4 2เป็น8นะครับ9 2 18ก็ได้8เหมือนกันนะครับ ก็บวกเลยนะครับ3บวก8ก็ได้11ก็1นะครับ1บวก8เป็น9นะครับ ก็ได้9นะครับ9บวก7ก็ได้16ก็เอาตัวพ่อตัวท้ายคือเลข6นะครับบวกเพิ่ม1แต้ม6ก็เป็น7นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรนี้เราก็ได้ตัวเลขแล้วนะครับก็นำไปเติมลงในช่อง ด้านบนอีกนะครับ <coughs> ตัวนี้ผลลัพธ์ได้7ตัวนี้ผลลัพธ์ออกมาได้9นะครับ เด่น0 7นะครับ แล้วก็6 7จับคู่ครับ ก็จะได้0 6 0 7 7 6แล้วก็7 7นะครับ ใน2ตัวบน ของงวดนี้นะครับ สูตรก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับฝาก นำมาฝากให้สมาชิกทุกท่านนะครับ คำนวณออกมาแล้วนะครับก็ได้4ชุดนะครับ แอดก็ไม่อาจทราบเหมือนกันนะครับว่ามันจะยังคงเดินต่อหรือเปล่าแต่ก็คำนวณไปตามสูตรมันได้ผลลัพธ์ออกมาประมาณนี้นะครับ เห็นมันเดินดีนะครับก็เลยนำมาฝากสมาชิกทุกท่าน ไว้ให้พิจารณานะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลนำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม <laughs>